อ้าโอ้ย เฮ้ย อ้าอ้าอ้า เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เรวจิโทรามารุ
อ้าโอ้ยโอ้โห กลางป่ามีรถวิ่งด้วยเหรอวะโถ่ไอ้เวรเอ้ย จะรีบไปตายที่ไหนวะ เดี๋ยววัดแม่งเอ้ย โดนแน่โดนแน่
เออ ต้องขอโทษนะคะ เออเป็นอะไรหรือเปล่า
เออคือผมวิ่งไม่ดูตามม้าตาเรือเองครับขอโทษด้วยนะครับ
เออ โอ้
เอาเวรละแล้วฉันมาทำอะไรที่เนี่ย หลงทางได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย มาโผล่กลางป่าเฮ้ยโทษทีครับแหมจ่าแรมมากเลยนะครับคุณไปละ
โรงเรียนลูกผู้ชายที่พี่เคยอยู่ ผมเองก็จะ เข้าที่นั่นวันพรุ่งนี้
เคนจิโทกาชิ
แหมพี่พูดจริงๆนะจ๊ะน้องสาวอ่ะฮะ
แหม พูดอุ้ยตาย
อ๋อ
ว้าย
อือหือ
วีดบึ้มโอ้โห
อู้ มาอย่างบึกเลยเหรอ โอ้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 
พี่เด็กกระจังไปก่อนนะจ๊ะ
อ้าวไปแล้วเหรออ้าว
ไปเถอะ
ทิ้งกันเฉยเลย
ขืนอยู่เดี๋ยวโดนยำ
อืมโอ้โห เออจะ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 เดี๋ยวนะไม่กลัวแต่ไม่ค่อยกล้าเออคือเออโอ้โหกระดิกได้ด้วย โอ้โหอะไรกันนะฉันน่ะ รู้เปล่าว่าฉันเป็นใครอะฮะ
อืมอืม
ฉันคือโกโอ้โหยัง
อืมเฮ้ย
เฮเดมาโระโกคุโกจิ
พูดไม่ทันจบเลย โอ้ยแต่ก็ไม่ได้นำพาโอ้ยโอ้ยเอาไงดีวะ
ยังปากดีอะ
เฮ้ยไม่อยู่แล้ววะเฮ้ย
ลุยเลย
ไม่นำพาแล้วมึงหนีไปไหนวะไอ้ห่า
ไม่นำพาไง
ตาย
พาจะหนีเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใครโอ้หน้าหลังเลยเฮ้ยสงสัยจะมาช่วย
เฮ้ย แกเป็นใครวะ
ลูกผู้ชายไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่านะ
อ๋องั้นเหรอ กับแกก็ยังได้อย่างนั้นเหรอ
เอาเลยพี่
เนี่ย
โอ้โห
อ้าวพี่ลงไปนอนทำไม
อ้าว
อยู่ก็เป็นลมไปทั้งนั้น
นี่
ล่วงลงไปแล้ว
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ฉันทนไหมฉันเหลือ
เขาต่อยทำไมวะนั่นน่ะ
ไม่ยอมล้มแต่สลบไปแล้วโอ๊ย แม่โอ๊ยโอ้โห
นี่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 
เดี๋ยว ฉันขอบ้างดิขอสักหมัด
นิ่ง นิ่ง เฮ้ยเฮ้ยขอสักปัดนี่นะ
แหมโอ้โหเออนี่ครับ ผมอยากขอบคุณเอาเบอร์โทรของผมไปด้วยนะครับแล้วมีมือถือหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
ของแบบนั้นฉันไม่มีหรอก ถ้าอยากเจอก็ไปที่โรงเรียนลูกผู้ชาย ฉันจะไปอยู่ที่นั่น
ไง โอ้ โรงเรียนลูกผู้ชายอ่ะ
โมโมทาโร่ซึรุงิ
โอ้ ไม่ต้องกินแรงเยอร์ก็เท่ได้ฮะ
นั่นคือศัตรูที่พวกเราต้องโค่นไปให้จงได้
โรงเรียนลูกผู้ชาย เฮ้ยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตรายงานการขัดเงาศีรษะในวันนี้เสร็จสิ้นแล้วครับ
การขัดเงาศีรษะในวันนี้เสร็จสิ้นแล้วครับ
อืม วันๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะหนีเที่ยวลูกเดียวเรา เฮ้ย สบายละงานเนี้ย
คุณหนู ในวันนี้ ท่านต้องเข้าเรียนที่โรงเรียนลูกผู้ชายนะครับ
ยังอยู่อีกเหรอยังไม่ตายเหรอ
ยังครับ
โอ้โห
การคุ้มครองลูกผู้หญิงและคุณหนู เป็นหน้าที่คนผอมๆอย่างผมครับ
อ๋อเออมั้ง
อืม
เออขอบใจเว้ยเออ เออเอ
ไป
อหาหา
ไปไหนครับ
โอ้โห
ทางนี้
เลี้ยวขวาก็ไม่ได้ต้องไปซ้ายเหรอ
ใช่
โอ้ท่านแม่ครับ แล้วทำไมผมต้อง เข้าไปอยู่ในโรงเรียนที่มีแต่พวกตัวประหลาดแบบนั้นด้วยล่ะครับแม่
ฮิเดมารุ
เออ
จงไปที่โรงเรียนลูกผู้ชายซะเถอะ โรงเรียนลูกผู้ชายเป็นโรงเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศ เหล่าผู้กล้ามากมาย และชายเหนือชายทั้งหลายต่างก็รับการศึกษาที่นั่น ปู่ของลูกเองก็เช่นเดียวกัน ถึงเวลาที่ลูกจะแสดงความแข็งแกร่งของตระกูลโกคุโคจิให้คนภายนอกเห็น จงเป็นผู้นำแห่งญี่ปุ่น ลูกจะได้ภูมิใจ ถ้าได้ขนานนามแบบนั้น ลูกจะได้เป็นลูกผู้ชายอย่างสมศักดิ์ศรียังไงล่ะ
แต่ว่าท่านพ่อก็
ห้ามเอาพ่อมาอ้างเด็ดขาดนะ เออ ถ้าคนคนนั้น ได้เข้าเรียนที่นั่นแล้วก็ เพื่อไม่ให้ลูกเป็นเหมือนพ่อของเจ้า ฮิเดมารุ จงไปเรียนที่โรงเรียนลูกผู้ชายซะเถอะ ถ้ารีบไปตอนนี้ต้องทันเข้าพิธีประถมนิเทศแน่ๆไปโรงเรียนลูกผู้ชาย และเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวซะ
แบบนี้ยังไม่แมนอีกเหรอแม่
ต่อย
เต็มร้อยแล้วนะเนี่ย นี่ ตรงไหนเนี่ยมีแต่หน้าแก่ๆทั้งนั้นเลย
แถวตรง
นี่ตรงไหนดีเนาะเอ๊ะจะ
อืม
ฮะ
เฮ้ย แกชื่ออะไร
เออคือ
มองหน้าไอ้มันโดน
โอ้โหเออคือโกคุคูจิ
ยังไม่ทันไรขี้เกียจนี่
อะไรโอ้โหแต่ก็ไม่ได้นำพาเลยนะ
กูพาเองมานี่
โอ้โห
ไปเข้าแถว
โอ้
วิ่งสิวะ
ครับครับแม่โอ้ได้เรื่องตั้งแต่วันแรกเลยฉันถูก เข้าแถวไหนอ่ะ อืมอ่ะ
เฮ้ยจะไปไหนเล่า
ฮะ อ่ะ
ไปเข้าแถวสิ
ตรงนี้เหรอ อยู่ชั้นไหนวะเนี่ย แก่กว่าพ่อฉันอีก ไม่น่ามาแม่เอ้ยโถ ฉันบรรลัยจักแน่
ต่อจากนี้ไป ในเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ครูใหญ่จะเปิดพิธีปฐมนิเทศกันที่สนามขอให้ตั้งใจฟังให้ดี เชิญเลยครับเชิญ เชิญครูใหญ่
ฉันคือ ครูใหญ่ของโรงเรียนลูกผู้ชายแห่งนี้ เฮดาจิมะเฮดาจิ
แปลงฟันหรือเปล่า
จะกระนากินมาเนี่ย เก็บกวาด โอ้โหอะไรอ่ะอยู่ๆก็ถีบฮะ เฮ้ย
ขออภัย ขออภัย
ประกาศด่วนประกาศด่วนนักเรียนโรงเรียนลูกผู้ชายชั้นปีที่หนึ่งทุกคนเที่ยงวันนี้นักเรียนปีสองจะให้คำแนะนำพวกนายขอให้ปีหนึ่งทุกคนไปรวมกันที่สนามโรงเรียนด้วย
ท่านทั้งหลาย เราคือนักเรียนปีสองของโรงเรียนลูกผู้ชายแห่งเนี้ย พวกเรารุ่นพี่ปีสอง จะทำการต้อนรับพวกนายทุกคน คำแนะนำจากรุ่นพี่คือธรรมเนียมที่ยึดถือและปฏิบัติกันตลอดมาพิธีต้อนรับน้องใหม่จะเริ่มขึ้นณบัดนาว
ใครคิดว่าคอแข็งที่สุดก้าวมาณที่หน้านี่สิ
โอ้ ผมครับผมผมนี่แหละคอแข็งมากที่สุดเลยอ่ะ
งั้นเหรอ
จริงๆแข็งโป๊กเลย
ดื่มให้หมดดื่มให้หมดดื่มให้หมด
ดื่มเดิมเดิม
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวให้หมดทั้งโหลนั่นแหละถ้ากระเดียบไม่ทันแล้วก็หายใจไม่ออกตายแง่แก่เลยนะไอ้น้องเข้าใจหรือเปล่า
ดื่มให้
ดื่มเลยดื่มเลยดื่มให้หมด
ดื่มเข้าไป
ดื่มเลยโอ้ยอ่ะ โอ้ยเบื่อเบื่ออะไรกันเราแค่นี้ก็จอดซะแล้วละวะ เฮ้ย หมอเนี่ยไม่เหมาะจะเป็นนักเรียนของโรงเรียนลูกผู้ชายเลยสักกระติดเดียวนะ
เพิ่ม
ถอยไปเลยไป ฟังให้ดี
ถอย
ลูกผู้ชายมีกฎเหล็กอยู่สามข้อด้วยกันนะว่า
ครับ
ข้อหนึ่ง
นักเรียนทุกคนต้องซื่อสัตย์
ใช่
เออ ถ้าทราบว่าฉันเป็นที่หนึ่งครับ มีฉายาว่ามนุษย์คอมพิวเตอร์ ผมจะช่วยนวด หัวไหล่ให้รุ่นพี่เองนะครับกับผม
ไม่ โอ้รู้สึกสบายขึ้นเป็นกองเลยฮะ
สองกองก็ได้
ไอ้นี่ พวกนายช่วยให้รางวัลเจ้าหนี้เทแด่อะไรก็ได้ให้มัน
หุยเล่หุยฮึบหุยเล่หุยฮึบ
ดีแล้ว
เล่หุยฮึบหุยเล่
สบายจริงๆไอ้ทัศวานี่มันเจ๋งไว้
หุยเล่
เอาข้อสอง
นักเรียนทุกคนต้องอยู่อย่างติดดิน
พระสุธา
ใครบอกพระสุธา
ดินนะ
ชื่อโอ๊ตครับผมเป็นหัวหน้าวงและร้องนำครับผม
ร้องเพลงงั้นเหรอ โอ้ตอนไหนร้องให้ฟังหน่อยเด้
ครับ
桃太郎さん、桃太郎さん、お腰につけたきびだんご、一つ私にくださいな。やりましょう、やりましょう。これから鬼の征伐についたら
โอ้โหไว้หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้
征伐。
ไอ้บ้าร้องอยู่ได้เอาเอาไอ้บ้ากีตาร์ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป
มา
ไม่ชอบก็ไม่บอก
ไปใส่ถังขยะเปียกเลย
อุ้มมันไป
เออ
行きましょう、行きましょう。
แม่ ปณิธานสูงส่งจริง เฮ้ย อืม โอ้ย ข้อสาม
นักเรียนต้องยึดมั่นความกล้าหาญ
นักเรียนต้องยึดความกล้าหาญ
อืม
ขาดมั่นเว้ย
ไอ้นี่ตัวเล็กเว้ยถ้าทางจะเล่นง่ายไม่เอาดีกว่าเอาไอ้นี่ดีกว่าเว้ย <laughs> ใครวะเมื่อกี้พูดฮะ
รถ ผมตีลังกาได้ครับผม
อืม
เขาจะฮึบฮึบฮึบเป็นไงล่ะครับ มั่นคง
อืม
ไม่เซด้วย
อืมนี่แน่ไม่เซไอ้โง่
โอ้
ลูกผู้ชายอ่ะต้องไม่ให้มือตนเองแตะพื้นง่ายๆแม้แต่ครั้งเดียว อืม
ระวังคออักเสบ
คาราซาวะปีสองโผล่หัวออกมา
คออักเสบนะพี่
อืมขอบใจที่เป็นห่วง
ฮึบ
โอ้โหตีลังกาย้อนหลังเอาศีรษะมงพัดดิน
อย่าฮึบ มาจากเปียงยางครับฮึบฮึบอีกรอบ
โอ้โห
อื ระวังคอหักนะเฮ้ย
อย่าไปพูดดังเนี่ย
มันต้องแบบนี้ ถึงจะเป็นลูกผู้ชายแท้จริงเข้าใจไหม
โฮส
พวกปีหนึ่งอย่างพวกแกเนี่ยมันไม่มีใครรู้ซึ้งถึงคำว่าลูกผู้ชายกันเลยสักคนเดียวนะ
รุ่นพี่ครับช่วยสั่งสอนผมหน่อยจะได้ไหมครับ
อืม รุ่นพี่ กรุณาสั่งสอนผมด้วย มาก่อนเว้ย พวกแกเป็นเด็กปีหนึ่งคิดจะขัดขืนรุ่นพี่ปีสองอย่างนั้นเหรอวะ มันเร็วไปร้อยปีไว้นี่ตบคู่เลย
โถ่เอ้ย
อะไร
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยยะ
นี่นี่มาดิวะ
จอย อ่ะ เอออ่ะ
นั่นนั่น
โถ่นี่
อ่ะยะมาเออเอออ่ะยะนี่นะเออโอ้ยโอ้ย
นี่ นี่ นี่
โอ้
โอ้ยโอ้ยเก่งอ่ะเก่งเหรอเฮ้ย
มา มา นี่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกัน
เฮ้ย
ลงเลยลงเลยเฮ้ย
ยึดไว้
เฮ้ย
หมาหมู อย่า พากละ เจ้าแกแกโผล่มาจากไหนวะ
รุ่นพี่ครับ ผมจะเป็นคู่มือให้รุ่นพี่เองนะครับ
เฮ้ยแม่โอ้ยมันหล่อเกินหน้าเกินตา
นี่
แหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะ กล้ากลัวเฮ้ย เฮ้ยดี
มาแล้ว
ลุยจับมันเลยวะเฮ้ย โอ้โหมันดูถูกขนาดนี้เหรอโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยฉากตั้งหลักให้ดี
เฮ้ย โอ้ย เอายังเอายังเอาพร้อมกันนะย่าเฮ้ย เฮ้ย
นี่
ตบผ้าคาดหัวมันดิ
เฮ้ย
นี่
หลอกล่อให้มันเหนื่อยก่อน โอ้ นี่ เฮ้ยอย่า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 นะเว้ยอย่านะเว้ยฟันหัวแบกนะเว้ยอย่านะอย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ยอย่าไม่ได้กลัวนะเนี่ยท่าเนี่ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอ
วิชาอิจิมอนจิดาบตัดศิลา ไม่มีอะไรที่ดาบของไม่ขาดโกจิอากาชิ ทางเงะ ฉันจะจัดการเจ้าหมอนั่นเอง ฉันคือผู้นำปีสองโกจิอากาชิ
ไปก่อนละ
จงดีใจซะเพราะดาบของฉัน มันไม่ได้เหยียบมานานแล้ว ชักดาบออกมา
ไอ้หมอนั่นน่ะ มันแข็งแกร่งชะมัดเลยว่ะ
อืมสุดยอดเลย
อืม อืม
น่าสนใจดีนี่ นายชื่ออะไร ผู้นำปีหนึ่ง สุรกิโมโมทาโร่ น่าประทับใจจริงๆ บางทีนายอาจจะเป็น super rookie ของปีหนึ่งก็ได้ อย่าให้มีครั้งต่อไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยนี่พวกแก
เฮ้ยพวกแกทำอะไรกันอยู่วะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ห้ามตัดสินอะไรกันที่นี่อย่างเด็ดขาด มัวทำอะไรกันอยู่เก็บดาบพวกนั้นซะ แยกย้ายกันไปซิ
อืม
ซึรุกิโมโมทาโร่ โรงเรียนลูกผู้ชายขอต้อนรับนาย โอส ฉันเรียนปีหนึ่ง
ดีมาก อีกสามร้อยครั้ง
อ๋อ อ๋อ
สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง
ฮอส
สองพันเจ็ดร้อยสอง
ฮอส
มองหน้าหาเรื่องอย่างนั้นเหรอฮะ
อะไรวะ
นี่
มองหน้าเล่นยังไงวะไอ้ตุ๊กเฮ้ย
เจ้ายังไงวะฮะเจ้ายังไงเจ้ายังไงปะเถอะ
โอ้ ไอ้พวกนี้มันบ้ากันชะมัดเลย
นี่
โธ่
หนึ่งคูณเก้าได้เก้า ดีมาก ต่อไปข้อที่สอง โทกชิ เอิด เริ่มได้ สองคูณหนึ่ง ได้ ได้ ว่าไง คือ สองครับต่อไป สองคูณสอง ได้ ได้
มันโง่ชะมัดเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
สอง สาม เออคือ
โทษโทษทีโทษทีแหมหล่นเฮ้ยโทษทีนะเฮ้ย
สอง คูณสองได้
นี่ได้สี่ไงเราไอ้โง่เฮ้ย
อะไรนะ เออ
คนหรือควายวะเนี่ย
โอ้คนเว้ย สี่ครับอะไรนะ สี่สี่ครับ โทกชิครับ ถูกต้องจ้า ขอบคุณครับ ต่อไป มาซื้อโอ
โอ้โอ้ครับผม
โอ้โอ้
สองคูณสาม
ได้เท่าไหร่
เออได้สองครับมั่นใจมากเลย